เราเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่านะครับตอนนี้ได้แชมป์แล้วคือทีมสีแดงนะครับแน่นอนในรอบนี้กำแพงโบนัสถ้าทีมสีแดงผ่านกำแพงนี้ไปได้นะครับ Nature Gift มอบเงินรางวัลให้อีก 10,000 บาท กำแพงนี้นี่นะครับทั้ง3คนจะต้องช่วยเหลือกันช่วยกันคิดนะครับเพราะว่ากำแพงของเราในวันนี้มีชื่อกำแพงว่ากำแพงคำถาม เมื่อผ้าม่านเปิด มันจะมีคำถามอยู่บนกำแพง ช่วยกันคิดนะครับว่าคำตอบมันคืออะไรนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์เสริมก่อนขอชมอุปกรณ์เสริมเลยครับ อุปกรณ์เสริมของเรานี่นะครับ ทีมสีแดงฟังให้ดีจะเป็นตัวเลขตั้งแต่หมายเลข0ถึงหมายเลข9นะครับเมื่อผ้าม่านเปิดแล้วเนี่ย เราดูคำถามบนกำแพงให้ดีซึ่งแน่นอนคำตอบมันจะเป็นตัวเลขเมื่อทราบคำตอบแล้วนะครับให้หยิบตัวเลขที่เราคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ชูขึ้นมานะครับแล้วหันไปทางด้านนู้น ปลายทางของสระทางด้านนู้นนะครับแล้วให้เขี่ยตัวเลขที่ไม่ใช่คำตอบลงไปในสระให้หมด ถ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องกำแพงจะหยุดทันทีเงิน 10,000 เอาไปเลย
แล้วถ้ามันไม่หยุดล่ะครับ
ถ้ามันไม่หยุดก็ยืนแผ่เมตตาไว้ครับ อ้าวพร้อมไหมทีมสีแดง
พร้อม
พร้อมถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area อ้าวมาลุ้นกันนะครับว่าทีมสีแดง
โอ้ยเสียวอ่ะ
จะคว้าเงินรางวัล 10,000 ไปได้หรือเปล่าพร้อมไหมครับ
พร้อ
พร้อม
ม
มาลุ้นกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
คิดไปนะเดี๋ยวพ่อดูตัวเลข
6 1 2 3
มีกี่อันกี่อัน
5 6 7 8 9 10 11 12 12
ไปลงแล้ว
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนคำตอบเมื่อกี้คืออะไร คำตอบคือ 12เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าคำตอบที่ถูกต้องนั้นคือหมายเลข 12 หรือเปล่า
เขี่ยกันออกหมดเลยอ่ะ
มาดูภาพช้ากันครับว่ามีเครื่องหมายถูกกี่อันบนกำแพงของเรา พอกำแพงเปิดมาทั้งทีมสีแดงครับก็ช่วยกันนับใหญ่เลยครับว่ากี่อันกันนะเธอ คำตอบที่ถูกคือ 14 อันครับ แต่เลข 4 ไปอยู่ในสระน้ำของเราซะแล้ว ชูคำตอบมาแค่ 12 อันมันก็ต้องตอบผิดสิครับ และการตอบผิดของเราครั้งนี้ทำให้กำแพงของเราไม่หยุดครับโอ้ยชนเต็มเต็มร่วงลงน้ำทั้งคนทั้งตัวลอยเกลื่อนเต็มสระแบบนี้แหม โบนัสของเราไม่แตกไม่แจกนะจ๊ะทีมสีแดง <laughs>
โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้ว่านับถูกกันหรือเปล่าเมื่อกี้คำตอบคือ 12 12 นะครับแต่คำตอบจริงๆแล้วนี่คือ 14 นะครับ
พอลูกบอก12ปุ๊บผมเขี่ย4ลงน้ำเลยมือเป็นลิง
พ่อเนี่ยเขี่ยเลข4ลงไปก่อนเลยวันนี้นะครับสรุปแล้วนะครับทีมสีแดง ร่วงนะครับไม่สามารถคว้าโบนัสจากเนเจอร์กิฟต์ ไม่เป็นไร
โอกาสหน้ามาใหม่ได้ไม่เป็นไร
นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันใหม่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับที่มาร่วมซ่ากับเรานะครับขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณนะครับ และแน่นอนครับความมันตั้งแต่ต้นรายการนะครับเนเจอร์กิฟต์ รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการแล้วอยากจะมาร่วมซ่าเล่นเกมกับเราแบบนี้นะครับสมัครเข้ามาได้ครับทาง www.holeinthewallthailand.com หรือว่าเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้นะครับทาง facebook.com/holeinthewallthailand วันนี้เวลาของรายการเกมกำแพงซ่าหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตอนหน้ากำแพงซ่าต้อนรับหัวหน้าทีมคุณแอมปริญญาและคุณอรชรจัดมาให้โหดแบบเต็มๆเตรียมใจไว้ได้เลยว่าร่วงกันแน่นอนแล้วมาสนุกกันครับ